ฝามานะครับ เป็นที่ล็อกนะครับ เอาฝาออกนะครับ เพื่อจะใส่สะดืออ่างนะครับ จะขันสะดืออ่างให้แน่นนะครับ ต่อท่อน้ำทิ้งออกมาจาก จากสะดืออ่างนะครับ ต่อท่อน้ำทิ้งออกมารัดสายให้แน่นนะฮะ เข้าท่อน้ำทิ้ง นี่นะครับ ต้องเปิดไว้นะฮะ เตียงรุ่นนั่งสระนะครับ ถ้ายังไม่มีเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ ก็อุดไว้แบบนี้ ก็อุดไว้ข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อเข้าน้ำเลยนะฮะ ต่อเข้ากับน้ำเลยครับ นี่อุปกรณ์วาล์วต่างๆครับ ข้างนี้เป็นวาล์วนะฮะวาล์วปิดเปิดน้ำนะครับ สายสองเส้นสามเส้นนี่ครับ เข้านี่
เปิดน้ำให้เขาดู
สายชำระ ไหลปิดครับ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับเตียงนั่งสระนะครับ นี่เป็นช่องสำหรับเอาท่อน้ำทิ้งออกมานะครับ ก็เปิดไว้